สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆไปไหนกันคะ ส่วนพึ่งกับนูเอลนะคะ เราจะไปที่โบสถ์กันค่ะ เราจะไปนมัสการพระเจ้า
ဘါယွၤ
ตอนนี้นะคะ พวกเราตื่นเต้นมาก ที่เราจะได้ไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์กันค่ะ
လၢပကလဲၤဘါယွၤလၢကစၢ် လၢတၢ်ဘၣ်လီၢ်
จะได้ร้องเพลง จะได้ไปร้องเพลง
ကန့ၢ်လၢကတၢ်သးကွံာ်
ส่วนนูเอลนะคะ จะได้ไปเรียนระวีค่ะเพื่อนๆ
လၢယၤကန့ၢ်လဲၤမၤလိရဝံ
แล้วก็เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าโบสถ์กันนะคะ
แล้วก็เพื่อนๆ တဘၣ်သးပ့ၤနီၣ်လဲၤလၢတၢ်ဘၣ်လီၢ်ဘၣ်
ไปนมัสการพระเจ้านะคะ
လဲၤဘါယွၤနီၤ
เพราะว่ามันสนุกมากเลย
တၢ်လဲၣ် เพราะว่า အမုာ်ကတၢၢ်
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โบสถ์นะคะวันนี้
ပကလဲၤထံၣ်လၢစလၢတၢ်ဘၣ်လီၢ်နီၤ
ค่ะ แล้วก็จะเล่าอีกนิดนึงค่ะ
ပကခီ chicken နီၤ
วันนี้นะคะ เชียงใหม่อากาศไม่ค่อยดีเลยค่ะเพื่อนๆ
အတဝဲ ဝဲဝူ อากาศတပီၤဂ့ၤဘၣ်နီၤ
ค่ะ มีแต่หมอกหรือว่าควันนะคะ เต็มไปหมดเลย
အအိၣ်မီၢ် ဒီးတၢ်ခုၣ်လီၤ
แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะคะ
အတဝဲ အတမ့ၢ်ปัญหาของเรา
တၢ်ကီတၢ်ခဲ
အတမ့ၢ်ပတၢ်ကီတၢ်ခဲ
ที่เราจะไปเข้าโบสถ์กันค่ะ
လၢပကလဲၤနုာ်လၢတၢ်ဘၣ်လီၢ်
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปนมัสการพระเจ้ากันค่ะ
တၢ်ယပကလဲၤဘါယွၤကစၢ်ယွၤ
ขอพระเจ้าที่จะอวยพรทุกคนนะคะ
ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤနၤနီၤ
ค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนแล้วก็คนที่ดูด้วยนะคะ คนที่ดูทุกคนนะคะ ขอพระเจ้าที่จะอวยพรคนดูทุกคนเลยค่ะ ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤ ပယွၤကွၢ်တၢ်ခီ
ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤပယွၤကွၢ်တၢ်ကီၢ်ကဖၣ်
แล้วก็เพื่อนๆ อย่าลืม
แล้วก็ တဘၣ်စးပနီၣ်ဘၣ်
Like,
like,
share,
share
and subscribe
and subscribe
ให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
โอเค กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย